สวัสดีนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ เจอกัน ที่ EP ที่ 7 แล้วนะฮะ วันนี้นะฮะ EP ที่ 7 นะครับ จะมาพูด ในเรื่องของพลังของโทนภาพและการลำดับเวลานะครับ โทนภาพนะฮะและก็ลำดับเวลา เล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ถ้าข้ามผ่านเลยงานก็ อาจจะสะดุดขาตัวเองล้มเฉยๆเอาเลยนะครับ มาดูนะครับ อะไรคือโทนภาพ โทนภาพคืออะไรทำโทนอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรประมาณนั้นนะ ก็คือ ทุกภาพที่ เราส่งงานลูกค้าจะต้องออกไปในโทนเดียวกัน หมายความว่า ภาพนั้นนะสมมติว่า เราทำโทน ที่เป็นของเราอะนะโทนใดโทนหนึ่งแล้วรูปทุกรูปก็จะต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูนะ โอเคนี่คือ Lightroom นะอันนี้งานแต่งนะ แล้วเรามาดูสมมติเราดูภาพนี้นะ ปึ๊บทำโทนนิดหนึ่ง ปกติทำเยอะนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะทำโทนให้ดูนะทำเป็นที่เฉยว่าก็คืออะไรนะเราย้ายภาพติดเหลืองนิดนึงก็ดัน โอเคดันเหลืองไปนิดนึง6 7 8อะไรประมาณนี้สัก9อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเล่นสีเขียวเนาะ สีเขียวนะ โอเคไปดูที่ HL ผมติ๊กที่ Color นะแล้วก็เลือกสีเขียวไปเลยนะ ดูนะผม นิ้วนี่ผมเลื่อนไปทางซ้ายมือมันเขียวมันจะติดเหลืองนะติดเหลืองติดเหลืองติดเหลือง ติดเหลืองสมมตินะอย่างเงี้ย โอเคชอบภาพแบบนี้ชอบภาพแบบนี้ กับที่ Library นะฮะ แล้วก็ Ctrl A Ctrl A เสร็จปั๊บกด Sync Setting นะครับ Sync Setting มาปุ๊บ เขาจะถามว่าเรา sync ทุกรูป เลยไหมเรา sync ทุกรูปโดยไม่ sync ก็คือ transform healing crop ซึ่งแต่ละรูปมันทำไม่เหมือนกันก็เลยไม่ sync นะฮะ marking อะไรเงี้ยแล้วกด synchronize ปึ๊บ นะฮะมันก็จะ ทำแบบนี้ กับทุกรูปที่เราถ่ายมา เมื่อกี้เราทำภาพเป็นสีเหลือง ทำภาพเป็นสีเหลืองแล้วก็ ให้เขียวติด ย้อมสีเขียวให้มันเป็นออกเหลืองๆนิดนึงมาดูนะสมมติเรามาดูรูปนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมรูปนี้ก็จะมาละก็จะติด เหมือนรูปแรกที่เราทำมันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกรูปโอเคนะอย่างเงี้ย แบบเนี้ยที่ก็เรียกว่าทำโทนภาพแต่ในเรื่องของโทนภาพก็จะไปลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะเพราะมันเยอะ มากกว่าจะได้แต่ละโทนซึ่งมัน มันก็เหมือนคนทำอาหารนะชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวโอ้โหวุ่นวายใส่นู่นใส่นี่ บางคนชอบผงชูรสบางคนไม่อยากใส่เยอะแล้วแต่เลยเรื่องโทนภาพเนี่ยเยอะมาก ลองทำดูก็ได้ฮะจะได้รู้ว่าเราชอบแบบไหน อันนี้คือโทนภาพสำคัญนะฮะ มันสำคัญเพราะว่าเวลาดูรูปมัน smooth ตามันมีความรู้สึกว่าต่อเนื่องมันดูแล้วราบรื่นเอาภาพมันออกโทนนี้หมดทั้งหมดมาเลยอย่างเงี้ยลูกค้าดูว่าโอเคพอใจ เสร็จปั๊บมาถึงเรื่องของลำดับเวลามาดูนะฮะว่า ทำไมถ่ายงานพิธีต้องใช้หลายกล้อง โอเค เคยงงไหมว่าแบกอะไรกันเยอะแยะนักหนา <laughs> คือมันจำเป็นถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่แบกให้มันหนักหรอกเขาไม่อยากทำเท่อะไรขนาดนั้น ช่างภาพเนาะของหนักนะฮะแบกครึ่งวันนี่โอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับ ที่เขาแบกนี่เพราะว่างานพิธี บางครั้งอ่ะเราไม่สามารถเบรกพิธีเขาได้ ยกตัวอย่างเช่น ประธานกำลังจุดเทียน โอเคไปจุดธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะกล้องต้องใช้เลนส์ ขนาด24อะไรเงี้ยนะ ซึ่งตอนนั้นเราต้อง ถ้ามีกล้องตัวเดียวเราต้องเปลี่ยนเลนส์ เราจะไปบอกเขาอย่าเพิ่งจุดเทียนอะไรมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมี2กล้องหยิบซ้ายหยิบขวาหยิบซ้ายหยิบขวาถ่ายให้เก็บได้ทุกช็อตที่สำคัญนะโดยไม่ต้องไปเบรกงานเขาเยอะมันจำเป็นก็เลยต้องมี2กล้องแล้วไปงานงานหนึ่งไม่ใช่มีแค่ช่างภาพคนเดียว <laughs> จะมีอีกหลายหลายคนนะฮะทีมหนึ่งมีเยอะนะฮะเป็นช่างภาพ candid ช่างภาพงานถ่ายพิธีอะไรเงี้ยนะถ่ายหน้า backdrop โอ้เยอะเยอะแล้วแต่ละคนก็จะมี2กล้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกล้องเยอะภาพเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยลำดับภาพเนี่ยสำคัญนะครับ สำคัญนะฮะ เดี๋ยวผมพามาดู เวลาจะออกไป ถ่ายงานนะมีกล้องกี่ตัวต้องทำแบบนี้หมดนะคือตั้งเวลากล้องให้เท่ากันทุกตัว เห็นไหมฮะเนี่ย กำลังทำนะ21 04 09 10เขากำลังพยายามปรับให้มันตรงกันนะอันนี้21 15 22 17 18 19 20 21โอเคปึ้ม22ปึ๊บเรามาดูซิ โอเค21 04 25 27 26เห็นไหมเหลื่อมกันนิดหนึ่งต้องทำใหม่นะอันนี้ก็ยังไม่ได้นะ เวลาต้องเท่ากันเป๊ะทุกกล้อง นะครับ เวลาเท่ากัน แล้ว ยังไง ปิดไว้ก่อนนะเวลาเท่ากันแล้วยังไงทีนี้มาดู พอเราภาพที่เรามาถ่ายกันที่ทั้งหมดมาใส่ใน Lightroom นะเสร็จปั๊บเนี่ย Capture Time ตัวเนี้ยติ๊กเข้าไปว่า Sort by Capture Time ปุ๊บมันจะเรียงภาพทุกภาพตามลำดับเวลา นะฮะตามลำดับเวลานะครับ สมมุติว่ากำลัง เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังสวมแหวน กล้องมี5ตัวยิง คนละมุมโอ้โหเน้น บางมุมบางคนถ่ายมุมกว้างบางคนเจาะไปที่แหวนอะไรเงี้ย เสร็จปั๊บเอามา sort by capture time ทุก จังหวะนั้นกล้องทุกตัวจะเรียงให้ กำลังสวมแหวนปั๊บซ้ายขวาโอ้โหภาพมุมกว้างมาแล้วสวยงาม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าเราไม่ตั้งเวลานะ เป็นเรื่องนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่อง แล้วทีเนี้ย พอลำดับภาพปุ๊บเนี่ยคุณต้องมานั่งนึกว่าเวลาลูกค้านะลูกค้าที่เสียเงินจ้างเราไปถ่ายนะเวลาเขาดูรูปเขาดูยังไง แล้วก็ต้องเปิดรูปปุ๊บ ไล่ไปที่รูปที่1รูปที่2ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับแล้วทีเนี้ย สมมุติว่า ช่วงแห่ขันหมาก เจ้าบ่าวกำลังเดินอย่างเงี้ยรูปต่อไปก็มี แขกเจ้าบ่าวกำลังโห่รูปต่อไปก็จะ เพื่อนเจ้าบ่าวถือหมอนกำลังเต้นอะไรเงี้ย รูปต่อไปก็หน้าเจ้าบ่าวมีคนเต้นอะไรเงี้ยว่ามันพอมันดูไปเรื่อยๆมันจะมีลำดับเหตุการณ์เรื่องราวใช่ไหมครับ มันจะมีรอยยิ้มเข้ามาอ๋อ แต่ฟังครับแต่สมมติรูปกับเจ้าบ่าวกำลังถือขันหมากไล่ไล่ไล่ไปปุ๊บไปโผล่รูปหนึ่งตอนสวมแหวน ปุ๊บไปโผล่รูปหนึ่งตอนถ่ายรวม <coughs> ในพิธีปุ๊บกลับมาเจ้าบ่าวกำลังแห่ขันหมากอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะ <laughs> มันไม่ smooth นะฮะ สำคัญนะฮะ อันเนี้ยคือ ไม่ทำไม่ยากแต่ถ้าไม่ทำงานออกมานี่ลูกค้าปวดหัวนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ2เรื่องนี้สำคัญมาก โอเคนะ EP นี้พบกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ